เอ้ย เดี๋ยวมาเกี่ยวแจงามแล้วนี่ยายหอม
งาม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 
โอ้ยตาย
ลูกขึ้นไปได้
ตายตายตายพุ่นนะ
เอาเลยคุณแม่ชี
พุ่นนะ
ยายจะมัดทีนี้
ยังอยู่สามแจบัดนี่ พุ่นนะ ปาดออกโลดเสือกเข้า เสือกกันมันล่มแต่ว่าสันก็คือม่วนพุ่น
งามเด้
เขา มันก็เป็นปอบบ่ ผมเตี้ยห่วงมันห่วงอ่อนต้นเตียนใหญ่หอมเอ้ย
งามคือหยัง
โอ้ยตาย ห่วง30เส้นได้ใหญ่หอม ห่วงม่วนนี่30เส้น30กว่าเส้นมี300กว่าเมล็ด
300
ม่วนมุยนะ ธรรมดาเขา200เมล็ด
230 ขนาด
เออ อันนี้330 40พุ่นใด เลื่อนร้อยเมล็ดพุ่นใด
ขอพันในเด้ออาจารย์
เออ
ใส่งามก็ได้
แต่ว่าทางก็มีรีบมีหยังก็ธรรมดา เออ
โอ้ยงามแท้งามแท้
พูน บุ้ย เอาซ้ำท้าย